อันนี้ยังระบบเคฟหรือไม่ยังไง
เมื่อกี้นะช่องใครนะ
นี่ก็ปลูกผม
โอ้
โอ้นี่ไงก็นั่นแล้วไง
กดติดตามด้วย
กดตัวไหนติดตามกดตัวไหน
อ๋อ โอ้สวยมือ โอเค
ไหนกดติดตามตัวไหน กระดิ่งไง
อืมมันก็ใช่
เดี๋ยวให้มันโหลดก่อน ไหนโอ้กดติดตาม
หนึ่ง
<coughs> กดติดตาม
เอ๊ ไปกดในยูไปกดใน YouTube ดีไหม
เปิดเดี๋ยวฮะเห็นนอดโอ้จากฮอตยูทูบเลยนะ <laughs> ไหน ขึ้นนะ นี่เป็นภาษาอังกฤษต้นนะ
เจ้าตัวนั้นหายไปไหน
ไหน
เจ้าตัว เจ้าตัวนั้นตัวเนี้ย
ตัว
ไม่รู้สิเอาตัวนี้ไปก่อน มีเจ้าของจูไหมในนี้
นี่เมื่อกี้ยังขึ้นไง
อืม ว่าของจูมาของจูมาเป็นตัวนี้ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำไม่ให้ให้ใหม่เดี๋ยว
มันหาไม่เจอ
เดี๋ยวมันต้องเจอเดี๋ยวจะทำให้ใหม่นี่ไง กดปั๊บเข้าไปนี่ไง
กดเข้าไปเข้าไป
เดี๋ยวก่อนวิ่งก่อนโหลดอยู่
โหลดอยู่
โลอีเอ็ม เอ็ม
พี่บูดูแอร์หน่อยที่ลูกไป ยี่สิบเจ็ดก็พอนะลูก
โอเค
หนาวแล้ว
นี่ไงนี่ไงมาแล้วรถแก้ว
มาอยู่ตอน
เออเดี๋ยวเบิ่งแอร์กันเออ
มาแล้วไง
ยี่สิบห้าปรับเป็นยี่สิบเจ็ด
บ้านคือไม่ยอมอยู่อยู่ออกรถไม่ได้ไหม นี่ไงพี่บัว
เออ
มันเป็นอีนั่นมาแต่นอกเนี่ย
เอ๊
เอออีไอ้น้อง
อีพิมพ์เตี๋ย
โอ้โห
อีพี่อีอีอีเป็นอบตนะ
เออ แม่นบ่จะว่าเบิ่งทรงมันดู
ถ้ามาควร
บ่แม่นดอกเมียนน่ะ
เมียมันดำด้วย
เตี๋ย
เออจะเป็นอีไอ้มามาแต่อยู่จากพ่อมาแต่เกาหลีจ้ะเลย
นี่มันอีนั่นอีดิน
อืม
ป้าดหมูร้อยน้ำหมูคนร้อยน้ำคนนั่น
อืม ไอ้
หมูตายกับคอกน้ำท่วมหมูน้ำท่วมหมูน่ะรู้คน หมูร้อยลางลิงดูน่ะคนลงไปดำน้ำ
บางดูชั่วโมงเดียวน่ะ
นะ
กู้ภัยอกสามสิบเอ็ดช่วยคนติดบ้าน โรยตัวจากหลังคา
<coughs> มึงอี อีปุ้ยเลยปุ้ย
หนีน้ำอืม ชั่วโมงเดียวเราฝนมันถ่วมบาดาลตกตกไม่ไหมน่ะ
ในนี้มีเลย